การบินไทยขอแนะนำบริการเช็คอินด้วยตัวท่านเอง ผ่านเครื่องเช็คอินอัตโนมัติ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้เคาน์เตอร์เช็คอินการบินไทย ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ แฟรงก์เฟิร์ต โคเปนเฮเกน ลอนดอนฮีทโธรว์ และโตเกียวนาริตะ เริ่มจากเลือกสายการบินการบินไทย เลือกภาษาที่ท่านต้องการ หน้าจอจะแสดงวัตถุอันตรายที่ไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้ หลังจากตรวจสอบว่าไม่มีวัตถุดังกล่าวแล้ว จึงเลือกดำเนินการต่อ ท่านสามารถเช็คอินได้ ห้า วิธี ได้แก่ กรอกรหัสสำรองที่นั่ง หมายเลขบัตรโดยสาร หมายเลขสมาชิกสะสมไมล์ หมายเลขหนังสือเดินทาง หรือสแกนบาร์โค้ดบนบัตรที่นั่ง หลังจากใส่ข้อมูลการสำรองที่นั่งแล้ว หน้าจอจะแสดงรายละเอียดของเที่ยวบิน หากท่านต้องการเปลี่ยนที่นั่ง ท่านสามารถเลือกที่นั่งโดยการเลือกปุ่มที่นั่ง ที่นั่งสีเหลืองคือที่นั่งที่สามารถเลือกได้ เมื่อได้ที่นั่งที่ต้องการแล้ว จึงเลือกดำเนินการต่อ หากเดินทางมากกว่าหนึ่งท่าน ท่านสามารถเช็คอินให้ผู้โดยสารท่านอื่นได้ โดยการเลือกเพิ่มผู้โดยสาร ในกรณีที่ท่านต้องการเพิ่มหรือแก้ไขหมายเลขสมาชิกสะสมไมล์ ให้เลือกแก้ไขข้อมูลบัตร เมื่อท่านตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อผู้โดยสาร เที่ยวบิน วันและเวลาเดินทาง รวมถึงที่นั่งแล้ว จึงเลือกยืนยันการเช็คอิน หากท่านเดินทางระหว่างประเทศ ท่านจะต้องสแกนหนังสือเดินทาง ในสนามบินบางแห่ง ท่านสามารถพิมพ์ป้ายติดสัมภาระจากเครื่องเช็คอินอัตโนมัติได้ หากท่านมีสัมภาระ กรุณาระบุจำนวนชิ้นที่ต้องการจะโหลด หน้าจอจะแสดงวิธีการติดป้ายบนสัมภาระของท่าน ตอบคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัย ตามมาตรการเรื่องการนำของเหลวขึ้นเครื่อง ของเหลวที่บรรจุในสัมภาระติดตัวขึ้นเครื่อง จะต้องบรรจุในภาชนะที่มีปริมาณความจุไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเท่านั้น ถ้าท่านมีคำถามใดๆ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่มีสิ่งของเหล่านี้ กรุณาตอบไม่ และเลือกดำเนินการต่อ เมื่อทำครบขั้นตอนแล้ว ท่านสามารถรับบอร์ดดิ้งพาสได้จากช่องรับบัตร ในกรณีที่ท่านต้องการโหลดสัมภาระ ให้นำไปส่งที่เคาน์เตอร์แบ็กดรอปที่จัดเตรียมไว้ให้
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเช็คอินด้วยวิธีนี้ทั้งสะดวกและรวดเร็ว ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางนะคะ